สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Isure CH นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม FIFA Mobile เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ถึงคิวของ Dier นะครับผม กองหลังที่มีคนถามว่าพี่น่าเปลี่ยนจากร่าง ร้อยสาม ไปร่าง ร้อยสี่ไหมครับ อ่าโอเคนะเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับผมซึ่งผม train ไป ยี่สิบ นะ Dier ที่ผมเล่นนะครับ stat ก็ตามนี้เลยผมไม่พูดเยอะแล้วกันเรื่อง stat นะสามารถดูกันได้อยู่แล้วเนี่ยอ่ะ stop ดูเอาหรืออะไรก็ได้นะครับ ถ้าใครสงสัยว่า train ยี่สิบ stat มันเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปพูดความรู้สึกให้ฟังนะว่าตอนเล่นเนี่ยผมรู้สึกยังไงบ้างนะครับ โอเคนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวไงไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับผมก็เหมือนเช่นเคยนะครับผม Dier อันนี้ผมเล่นพร้อมกับแฮร์รี่เคนเลยเนาะคลิปก่อนหน้านี้นะครับหรือว่าคลิปที่ลงไปช่วงตอนเที่ยงๆนะเออคลิปนั้นนะครับก็เล่นพร้อมๆกันเลยก็ประมาณสิบห้าเกมเท่ากันเลยนะครับผม โดยส่วนตัวแล้วคือผมชอบนะ Dier เนี่ยตั้งแต่ร่างร้อยสามแล้วนะครับแต่สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนเลยของร่างร้อยสามนะครับนั่นก็คือความเร็วนะครับ คือมันเป็นกองหลังที่ค่อนข้างจะช้า ไปในทางช้าแล้วกันเพราะว่า กองหน้าเดี๋ยวนี้มันค่อนข้างจะเร็วเนาะเออแล้ว Dier มันค่อนข้างจะเต่านะครับไอ้ร่างร้อยสามเนี่ยแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยผมใช้ร่างร้อยสามอยู่เนาะแล้วก็ผมตั้งใจจะเปลี่ยนกองหลังเนี่ยคู่กันนะเป็นฟานไดคู่กับเฟอร์ดินานด์นะครับซึ่งกว่าผมจะได้เฟอร์ดินานด์มาเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่งเลยเนาะดังนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องหาตัวมาแทนไอ้ Dier ร่างเก่านะก็คือร้อยสามนะผมก็เลยตัดสินใจนะครับเปลี่ยนมาเป็น Dier หนึ่งร้อยสี่นะครับแล้วก็เอามาลองเล่นดูครับว่าเป็นยังไงนะครับผมทำไมผมถึงตัดสินใจเปลี่ยนเป็น Dier หนึ่งร้อยสี่ทำไมผมไม่ได้ไปเล่นเดินลงเดลิกอะไรพวกนี้นะเพราะอะไรนะครับหรือคูลิเปอรี่อะไรพวกนี้วาลงวารานอะไรเงี้ยทำไมผมถึงไม่ไปเล่นอ่ะหนึ่งเลยครับ วาราน โอ อาร์ มันน้อยเออแล้วคูลิเปอรี่ผมก็เบื่อแล้วผมเคยเล่น แล้วผมก็ไม่ไม่ชอบเท่ากับ Dier ด้วยคือส่วนตัวผมชอบ Dier แค่นั้นเลยหลักๆแล้วก็อย่างหนึ่งอ่ะถ้าผมไปเล่นวารานที่มัน โอ อาร์ น้อยอ่ะหนึ่งร้อยอย่างเงี้ยทีมผม โอ อาร์ จะลดไงใน วี เอส เอ อะไรเงี้ยผมก็เลยมองว่า ก็เล่น Dier ร้อยสี่แล้วกัน โอ อาร์ มัน เยอะแถมยังราคาถูกอีกต่างหากนะครับผมส่วนเรื่องความเก่งเนี่ยช่างมันอย่างน้อยยังไงผมก็ชอบมันอยู่แล้วเป็นการส่วนตัวนะครับ เอาจริงๆผมแนะนำนะ Dier เนี่ย ใคร รอเฟอร์ดินานด์ใน part อยู่อย่างเงี้ย ผมว่าซื้อ Dier มาเล่นก่อนได้นะมันไม่แพงนะครับ ยังไงถ้าสมมติว่าขายคืนนี้มันก็ ไม่ได้เสียหายมันไม่แพงอ่ะตอนนี้มันก็ลงราคาต่ำสุดแล้วด้วยนะครับ Dier เอาง่ายๆนะครับมันคือกองหลังทางผ่านของผมนะ <laughs> ถึงจะดูแบบน่าสงสารก็เถอะแต่ทำไงได้เนาะเป้าหมายของผมก็คือเฟอร์ดินานด์นะผมว่า ใครมีเป้าหมายเป็นเฟอร์ดินานด์ก็ลองหาตัวที่แบบไม่แพงมากนะครับ เอามาเล่นก่อนแล้วมันก็เล่นได้ดีอย่างเงี้ยผมว่าผมแนะนำแบบนี้แล้วกันโอเคก็พูดถึงเหตุผลซะนานเลยนะว่าทำไมผมถึงเลือกเล่น Dier ร้อยสี่นะครับทีนี้มาดูข้อดีข้อเสียของมันดีกว่าเข้าเรื่องดีกว่านะครับข้อดีของมันเนี่ยเอาจริงๆแล้วง่ายๆเลยนะตัวใหญ่นะครับ มีความแข็งแกร่งเข้าบอลดีนะครับ จ่ายบอลดีนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกอะ ยืนตำแหน่งก็โอเคนะ เออยืนตำแหน่งดีเลย เอาจริงๆใครเคยเล่นร้อยสามแล้วอะผมว่าเล่นร้อยสี่ได้สบายเลยเว้ย เพราะว่าความเร็วมันเยอะขึ้นครับ <laughs> เออ มันเล่นง่ายกว่าเดิมเยอะเลยครับทุกคน มันจะไม่ค่อยมีปัญหาที่แบบ วิ่งตามไม่ทันและไม่เหมือนร่างเก่าเออไอ้ร่างร้อยสามเนี่ย มันยังเห็นได้ชัดเลยว่ามันช้า แบบช้ากว่าพวกปีก พวกกองหลังเนี่ยไอ้พวกกองหน้าสิพูดผิด ไปประมาณหนึ่ง step เลยนะ แต่พอมาเล่นร่างนี้แล้วผมไม่ค่อยรู้สึกว่ะ เออไอ้เรื่องความช้าของมันอะ คืออย่างน้อยเนี่ย stat มันก็มีความเร็วมากขึ้นนะครับ ง่ายๆ แล้วสิ่งที่ผมชอบเป็นพิเศษของ Dier เลยนะ เอาจริงๆผมชอบพลังแฝงมันนะเว้ย พลังแฝงมันมีเยอะดีนะครับ มีตั้งสามช่องเนี่ย เออ มีทั้งหม่งทรงพลัง ส่งไกลนะครับ แล้วก็อะไรอีกอันหนึ่งอ่ะ เน้น tackle ซึ่งมันดีมากเลยนะ พลังแฝงสามอันนี้ของกองหลังนะครับผม แล้วถ้าถามว่าข้อเสียมันมีอะไร เอาจริงๆก็คงเป็นเรื่องความเร็วแหละครับ เออ แต่คือร่างนี้ก็คืออัปเกรดมาแล้วอ่ะ จากร้อยสามอ่ะ ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะ เออ เรียกว่าไม่ได้น่าเกลียด ถ้า train เยอะๆอะไรเงี้ย ความเร็วมันก็ไม่น่าเกลียดเลยครับผม ก็เอามันไปเล่นคู่กับกองหลังเร็วๆก็ได้นะ เอาจริงๆผมแนะนำเหมือนเดิม เหมือนร้อยสามเลย เออ เหมือนเหมือนร่างร้อยสามเลยครับ ร่างร้อยสามเนี่ยก็ควรจะเล่นคู่กับกองหลังเร็วๆนะครับ ก็เลือกเอาอีกสักตัวหนึ่งกองหลังเร็วๆ อาจจะเป็นฟานไดค์นะ ตอนนี้ก็คงฟานไดค์แหละ เขาก็ใช้กันเยอะแยะเลยนะฟานไดค์เนี่ย หรืออะไร หรือคูลิเบอรี่ร้อยหกอะไรอย่างงี้นะครับ ถ้ามีเงินเยอะๆหรือหรือถ้างบน้อยกว่านั้นก็คูลิร้อยสี่ลูดิเกอร์ร้อยสี่อะไรอย่างงี้ก็ได้นะ เออ มันก็ได้หมดเลยนะครับ เอาไปคู่กับกองหลังเร็วๆอะไรเงี้ยผมแนะนำนะ หรือจะเอาไปยืนคู่กับอะไรอ่ะ เออ เฟอร์ดินานด์อะไรอย่างงี้ก็ได้นะ ก็แล้วแต่เลยนะ แต่ถ้าถามผมเนี่ยผมไม่ทำนะ ผมจะเอามันเป็น ทางผ่านนะ ถึงจะดูน่าสงสาร แต่ผมก็ต้องปล่อยมันไปนะ สุดท้ายผมก็จะเล่นฟานไดคู่เฟอร์ดินานด์อยู่ดีนะครับผม แต่ถามว่ามันเก่งไหม เอาจริงๆผมว่ามันเก่งนะ เออ มันมีความเก่งของมันอยู่แล้วนะครับ ใครไม่คิดอยากจะเล่นเฟอร์ดินานด์คู่ฟานไดอะ งบน้อยๆ งบไม่เยอะ ไม่ได้เติม Star Pass เนี้ย ก็เล่นไดเออร์ได้นะ เออ เล่นได้นะครับผม มันเป็นตัวที่ครบนะ เออ สูงใหญ่ จ่ายบอลดี พลังแฝงดีนะครับ ยังไงมันก็เล่นได้อยู่แล้วแหละ แต่มันอาจจะมีตัวที่ดีกว่านะ ผมก็เลยต้องเปลี่ยน เอาจริงๆนะ ถ้าใน part เนี่ย เลเวลสุดท้ายมันไม่ได้แจกเฟอร์ดินานด์นะ ผมจะใช้ไดเออร์ยาวๆเลยนะเว้ยจริงๆ เพราะผมชอบมากนะครับ โอเคครับผมก็ประมาณนี้เลยครับ ไดเออร์ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว คือมันเป็นทางผ่านอะสงสารมันเหมือนกันแต่ ถ้าคนไม่ใช่นะ มันก็ต้องปล่อยนะครับผม เช่นเดียวกับความรักเลยครับผม ก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับ ก็ให้ดูดูไฮไลท์ไปแล้วกัน ที่ผมเล่นนะครับ ไอ้ไดเออร์เนี่ยว่ามันดักบอลดีไหมสกัดบอลดีไหมอะไรยังไงนะครับ ก็นั่นแหละตามที่ผมเอามาให้ดูนะผมเอามาจากใน live stream นะครับผม อ่ะผมขอโฆษณานิดนึงแล้วกันใครอยากจะดู stream นะครับ ก็สามารถไปชมกันได้นะ ช่วงเย็นๆนะครับผมห้าโมงกว่าๆถึงประมาณสามทุ่มนะครับ ของทุกวันเลยนะครับผม ถ้าวันไหนผมไม่ว่างผมก็จะแจ้งไว้ในชุมชนก่อนนะครับผม ใครอยากจะสนับสนุนช่องนะครับผมในการ live stream ก็สามารถสนับสนุนได้นะ ก็จะมีการสมัครสมาชิกนะครับผม การ donate donate ก็จะมีลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอเลยครับ หรือว่าจะกด Super Thanks ก็ได้นะ Super Thanks ก็จะมีเขียนไว้ว่าขอบคุณนะครับ ใต้คลิปครับ ใกล้ๆไอ้กดไลค์ครับ ปุ่มกดไลค์จะมีคำว่าขอบคุณนะครับ อันนั้นก็สามารถสนับสนุนช่องกันได้นะ หรือถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ช่วยๆกันนะผมก็เป็นการสนับสนุนช่องเหมือนกันนะครับ ให้มีกำลังใจในการทำคลิปหรือการ live stream ต่อไปนะครับผม ช่วงสุดท้ายนะครับผมขอเป็นเมาส์มอยท้ายคลิปนะครับผม ผมเห็นหลายคนมากเลยอ่ะถามถึงอะไรอ่ะ ตัวนี้นะครับ ไลท์เนี่ยตัวเนี้ยอุ้ยคนถามถึงเยอะมากเลยอ่ะ ผมเอาไปทำคือตอนแรกอ่ะผมตั้งใจว่าผมจะไม่ทำเรียกว่าอะไรรีวิวตัวนี้นะ เพราะว่ามันไม่มีขายในตลาดนะครับ ไม่ใช่อะไรหรอก คือผมรีวิวไปก็ไม่มีใครซื้อได้ไหมอ่ะในตลาดผมก็เลยไม่อยากจะทำแต่ทีนี้ผมเห็นแบบหลายๆคนนะ มาคอมเมนต์ว่าพี่เอามาจากไหนครับ พี่เก่งไหมครับ ตัวนี้อะไรเงี้ย เฮ้ยผมทำเป็นคลิปดีกว่าเนาะตัวนี้ดีไหมทุกคนใครอยากดูไหมก็พูดคุยกันได้นะว่าเอ้ยพี่ผมอยากดูครับอ่ะเดี๋ยวผมทำให้นะ ถ้าอยากดูนะ อาจจะเป็นพรุ่งนี้นะครับเออเพราะว่าวันนี้ก็คงลงสองคลิปแล้วแฮร์รี่เคนตอนเที่ยงเที่ยงแล้วก็ไดเออร์ช่วงเย็นๆอะไรเงี้ยใครยังไม่ได้ดูคลิปแฮร์รี่เคนนะครับผมที่ผมลงไปตอนเที่ยงก็ฝากไปดูกันด้วยนะครับผมยังไงใครอยากดูตัวนี้นะ เดี๋ยวผมทำให้นะครับผมเอาจริงๆนะ ผมจด airtime ของมันไว้แล้วแหละ ตอนที่ผมเล่น สิบห้า เกมใน live stream อ่ะ เดี๋ยววันนี้ผมไปจดเพิ่มอีกแล้วกัน เพราะว่าตอน live stream เย็นเนี้ย เดี๋ยวผมก็จะเล่นอีกนั่นแหละครับ เออผมก็จะเล่นอีก แล้วไหนจะเป็นไอ้นี่ด้วยตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้ด้วยผมก็จะเล่นใน live stream เย็นนี้เหมือนกัน เออยังไงใครอยากดูก็ไปดูกันได้นะ ก็อย่างที่ผมบอกในคลิปแฮร์รี่เคนอ่ะตอนเที่ยงอ่ะ ว่าผมขายเลวานลูกรักผมไปแล้วนะ ผมไปซื้อตัวนี้มาแล้วนะครับ แล้วก็ train ยี่สิบไปแล้วเรียบร้อยด้วย เออเดี๋ยวมาลองกันดีกว่า ผมจะได้ลองบางตัวเพิ่มด้วยอย่างเช่นชอเตอร์ลิงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ไลท์นะ ได้ลองเพิ่มเผื่อจะมีไฮไลท์เพิ่มเติมมาไปทำเป็นคลิปได้อีกนะครับ ในเย็นนี้ ใครอยากจะดูสดก็ดูกันได้ตอนเย็น หรือถ้าใครอยากจะดูเป็นวิดีโอรีวิวแบบคลิปนี้นะครับ ก็สามารถรอดูพรุ่งนี้นะครับ ไอตัวนี้นะ เออ ตัวนี้รอได้เลยนะครับ อ่ะ วันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ หรือใน live stream นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย